เพราะว่าจะมาเออครับ
วินาทีครับ
แมน
วินาที
สามตัวหนากระลุ้น
พ่อการชัยจะกระโดดชนหลังคาเถียงนะครับ พ่อการชัยบอกว่าถ้าถูกจะโดนน้ำนะครับ วันนี้ ป้าตกใจถาเหรอทางนั้น
ฟังเสียงในบ้านด้วยบ่ เสียงอันผู้หญิงนี่ นมัสการครับ
ศูนย์เก้า
มันว่ามีอยู่บ่เลขหน้าหาศูนย์เก่าไหม
ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าบ่มีบ่
เลขหน้าเลขหน้าบ่แม่นเลขท้ายเลขหน้า
เป็นบ้านสวนแล้วฮะบ้านสวนบุรีรัมย์อะครับ
อ่ะเลขท้ายเด้อบัดนี้เฮ้เลขท้ายก็เอา
หนามียังไง
อ๋อผู้หญิงผู้ชายครับ บ้านโคก
เดี๋ยวเลขหนามียังเนี่ยก่อน
ซื้ออย่างครับ
ผมนี่รุ่นแต่เลขท้ายเลขหน้าผมบ่ได้จำ
โรงเรียนบ้านโคกเบงเลย
เลขหนามียังเนี่ยพ่อเอกสามตัวหนามียังเนี่ย
ห้าศูนย์เก่าเมื่อกี้
เออห้าศูนย์เก้า
เทื่อแรกบ่ได้ฟัง
ห้าศูนย์เก้าบ่อันแรกเด็ก
ครับ
เทื่อแรกวะไหนล่ะ
นมัสการ
สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ดโอ้ยห้าเจ็ดหนึ่ง
พร้อมแล้วจะออก
ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์เก้า
ครั้งที่หนึ่ง
อย่าหายใจแห้ง
ห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์เก้า
อย่าหายใจแห้ง
ผูกคนผูกคนบ่อยู่คนก็ผูกไว้ครับ
มันสิโดด
สิโดดบ่
อืมมันโดดได้ ถ้าบ่ปิดไว้มันสิโดดไห้ก็เปิดได้ตะ
เมืองที่ล่ะเอามันมาหลิ
ตัวที่บ่ได้พ่อบ่
เป็นจะได้พอกันใช้มันบ่
บ่บ่ตัวที่บ่ใช่แบบที่นี่
เมืองเมืองพ่อเมืองมันจอบ
ตุนเลขท้าย
มัน
ตามตัวท้ายยังมีความหวังสองตัวท้ายอีก
เอา
เอาคือเงียบเลย
เมืองมันจอบถึกเลขวะ
เจ็ดเก้า
โอ้
งามได้เจ็ดเก้าสี่ป่ะ
เจ็ดเก้าหนึ่งแปดใบพุ่น
เจ็ดเก้าสี่วะ
บอมันออกสามตัวสี่
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่บ่ได้ซื้อแล้ว มีแต่เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวก็ออกล่างแล้ว เดี๋ยวก็ออกล่างแล้วเดี๋ยวก็ออก
แปดแปด
ยังไปหาเบา
นั่งอยู่ซื่อๆเออคนบ่ได้ติดแปดพ่อเถื่อพ่อเม็ดสิมามีแปดอีก
อุ้ยแปดได้สื่อ สี่แปดคืออยู่
ชาไข่มุก
สาถูกออกสองหนึ่งหนึ่งสองเด้อ
แบบเข้มข้นนะตอนนั้นน่ะชาไข่มุกอ่ะ
จุดถูกก็ป้อมแปมกันเลยสอง
เออชาน่ะชาเหลือง
เออบ่ได้บ่ได้ซื้อเลขอันนี้เลยแหม
ชาไข่มุก
พ่อ
เออ
เลขใบเงินแบ่งของแบ่งพันน่ะสี่สามแปดน่ะบ่ได้ซื้อพ่อบาท
เออ
อิ๊ว
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
โอ้ยโอ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ฟัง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 โอ้ยไม่หมุนโอ้ยเขาเปิดใช้เครื่องใหญ่ผมบ้านี่
โอ้ต่อลำโพงเลยทางนั้น
โอ้จบ
อันอันนั้นเขาศีรษะกลัวมั้ง
ปาดทางพุ่นคากว่าทางนี้อีกบัดนี้
อันอันนั้นศีรษะกลัว อันนี้เร็วกว่า
ทางนี้เฮก่อนเนาะ
เออ
โอ้เหรียญตัวลำโพง
ทางเขาเลย
อันนี้จะเร็วกว่า อันนี้จะเร็วกว่าครับ
เอ้ายากลับแล้วบ่ครับ
กลับก่อนจ้า
ไม่แรกไปบ่เนี่ย
แล้วแต่
นี่ออกแล้ว เห็นว่าเขาบ่ทันออก
ถ้าให้ย่าไปก็ไปรับ เพราะว่าย่าไม่มีรถ ถ้าไม่เต็มก็ไปรับ ไม่เต็มก็ไม่เป็นไร
สองเก่าบ่ได้ซื้อพ่อใบคืดไว้ซื่อ
สี่สองเก่าอยู่
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้ง
ๆมันเป็นไอ้
โอ้ยเก้าสองโอ้ยโอ้
สามสองเก้า
โอ้ยเรียงกันสามสี่สูตรได้สามไอ้สองเก่าน่ะผมบ่ได้เอาพ่อใบเพราะว่ามันเป็นปีพศเกิดผมผม
การออกรางวัล
อดไว้นะซื้อหลายโพด
นี่
ผ่านเลย
สองตัวบาน
สองพันบาท
แหมหนึ่งเก่าที่ซื้อบักหลายหนึ่ง
สาธุออกปัดคนขึ้นเหม็นหนึ่งเจ็ดลายเถอะ
เด็กติดเอ็นนำพอดี
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
หืมหืม
หวยหวยมีซีด้วยนี่
หืมสิได้โดดน้ำหรือสิบ่ได้โดดน้ำกับบัดนี้ละ
เว้ยถ้าหนึ่งสี่ก็
สี่เฮ้ยออกแล้วหนึ่งสี่
รางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ครับมี
ผมอยู่บ้านเกษียณนนท์
สองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
เอาฟัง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 
จตุรัส
ออกแล้วออกแล้ว
เสียนนท์นะเสียนนท์อาจจะรู้จักกับผม
ครับยังก็ไปหาผม
เดี๋ยวผมว่าแต่งงานแต่งสีชมพูอยู่
และหลักสิบคือ
เสียนนท์กับบอลกันอยู่ข้างในเหรอ
กรนาคประเสริฐอัยการจังหวัดคดีศาลแขวง
เปิดเปิดเปิด
แสดงว่าจำยีหลาไปเลย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รุ่นรุ่นสองตัว
เหี่ยวหยอดกับบัดนี้แล้วกำลังปวดเหี่ยวพอดี
หายใจแห้งเลย
เป็นรูปทองเอาขึ้นเงียบโดดเลย
ให้หายใจก่อน
เฮ้ย
หนึ่งสี่
โอ้ย
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
บ่ได้สิได้เฮ่
เจ็ดแปดเจ็ดแปด
แปด
โอ้ผมเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
โอ้ยเจ็ดแปดนี่
เออ
ซื้อแปดแปดไหม
ลาบอกว่ามีแปด
ผมซื้อแปด
ตายเลย
คนบอกว่ามีแปดน้องมาบอกกันตอนนี้หาอะไรแล้วเลขแปด
พ่อจะแท้พี่น้องมื้อนี้
ซื้อแปดแปดกับสามแปด
โอ้ยมันออกงามเนาะเจ็ดแปด
เออ
ผมซื้อแปดแปด
บอกว่าอย่าว่าว่าอย่าเว้าอย่าเว้า
เจ็ดแปด
ซื้อหวยบ่ได้ติดแปดครับ
ซื้อเลขบ่ติดแปดพอโตมามีแปดมีแปดเพิ่นว่า
แปดแปดกับเจ็ดแปดนะ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะ
ผมเลยซื้อถึงแปดแปดตั้งว่าจึงหลายใบ
แปดแปดกับสามแปดผม
แปดแปดคนซื้อไล่หลายเลย
เออ
แปดแปดกับสามแปดครับ
อันนี้
จบเกมอ๋ออีกโดน
มันเป็นเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ด
โอ้ยเหลือแต่รางวัลที่หนึ่งเด้อให้รอดบาดนี้
นี่คือเป็นจังซี่ไหม
ว่ามันอยู่สามตัวหนา
เฮ้ยคือเห็ดคุยจังซี่วะ
เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้เลขล่างก็บ่ออกไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งรางวัลเดียวแล้วบาดนี้อะโดด
พี่พ่อจะให้พ่อ
พอกันใส่
แห้งไหแห้งเขา
บ่อาจจะเจ็ดหนึ่งกับบ่เนาะ
ไอ้โดดน้ำรางวัลที่หนึ่งมันจังค่อยคุ้ม
เอาซะ
มันจังค่อยคุ้มจะไปโดดรางวัลเลขท้ายสองต้นบ่คุ้มหรอก
พาคอยโดดได้นะ
เฮ้ยสิโดดให้เบิ่งนี่สิบแปดล้านนี่
แห้งอาบน้ำแล้วบัดนี้
อาบน้ำมันค่อยกัน
มื้อนี้อันรับจำปาเนี่ยเด้อมื้อนี้
สังทองซาสิเดนอน
มื้อนี้เป็นองค์อิน
สังทองสามหมื่นละมื้อนี้นะจะจำปาก่อน
เนาะ
เสียงลูกบอลครบแล้ว
ได้พักผ่อนเถอะมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง
ของเฮาล่ะมื้อนี้
ไว้ภายใน
มาแล้วมาแล้วไอ้โดมาแล้ว
ให้ประชาชน
ลงน้ำ
ผู้ชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ลูกรักแล้วเลขที่ออกยังโจกพัก
นะคะพร้อมที่จะ
มันจึงเห็นก่อนมันจึงเห็นก่อนมันเบาเนาะ
เออ
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออ
เลขที่ออก
เออ
สองยังวะ
เก้าเก้าเจ็ด หกสองหก
โอ้
ยหกสองหก
สองหนึ่งสองหก
ก็บ่สองหนึ่งว่ะซื้อสองหนึ่งสองเก่า
นี่หน่อยเด้เอ้าไม่ไม่สองหกหกสองล่ะ
โดยที่ราง
คุณเอาหมดเลยบางหันโอ้
ลอตเตอรี่
หมดนี่ว่า
สามหกสาม
เอาอยู่นี่ครับ
แหม่หกสองหก
สองหนึ่ง
ไปละได้โดดน้ำแน่นี่
โดดน้ำพี่น้อง
บ่มี บ่มีคนได้โดดน้ำพอคนเอาพี่น้อง
หกสองหก
หกสองหก
นะแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ